สวสมชายแสวงการพูดถึงเรื่องคุณสมบัติของพิชิตชื่นบานเนี่ยแหละค่ะบอกคุณสมบัติของพิชิตชื่นบานมีความเสี่ยงที่จะขาดคุณสมบัติและอาจจะขัดต่อรัฐธรรมนูญด้วย
อืม
กกตมีหน้าที่เร่งส่งศาลรัฐให้วินิจฉัยและขอให้ศาลสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่เอาไว้ก่อน คุณสมชายแสวงการบอกว่าตามที่ปรากฏข้อสงสัยในคุณสมบัติของความเป็นรัฐมนตรีของนายพิชิตนั้นอยากจะเสนอข้อมูลข้อกฎหมายและข้อเสนอแนะเพื่อให้กกตเนี่ยเร่งส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา แปดสิบสอง ประกอบมาตรา หนึ่งเจ็ดศูนย์ วรรคสาม และมาตรา หนึ่งหกศูนย์ วงเล็บสี่ เพื่อขอให้วินิจฉัยว่านายพิชิตขาดคุณสมบัติด้วยเหตุผลดังต่อไปนี้ หนึ่ง การเป็นรัฐมนตรีต้องมีคุณสมบัติครบถ้วนตามที่รัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งหกศูนย์ กำหนดทุกอนุมาตราขาดสิ่งหนึ่งสิ่งใดไม่ได้เลยจะทำให้ขาดคุณสมบัติความเป็นรัฐมนตรีเฉพาะตัวตามมาตรา สิบเจ็ด ทันทีเรื่องนี้มีประเด็นสงสัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งหกศูนย์ วงเล็บสี่ วงเล็บห้า ในเรื่องความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์และการประเด็นความผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงเพราะนายพิชิตชื่นบานเคยเป็นทนายความเป็นจำเลยที่หนึ่งเคยต้องคำสั่งศาลให้จำคุกหกเดือนตามคำพิพากษาศาลฎีกาเรื่องละเมิดอำนาจศาลที่วินิจฉัยว่าการกระทำเป็นความผิดละเมิดอำนาจศาลโดยเห็นว่าเงินที่มอบให้กับหม่อมหลวงทิติพงศ์เพื่อนำไปแบ่งกันกับเจ้าหน้าที่ในแผนกมากถึงสองล้านบาทมีเจตนาจูงใจให้หม่อมหลวงทิติพงศ์และเจ้าหน้าที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองกระทำการอันมิชอบด้วยหน้าที่ซึ่งอาจเชื่อมโยงไปเป็นประโยชน์แก่จำเลยในคดีหมายเลขดำที่อม หนึ่งทับห้าศูนย์ เป็นการประพฤติตนไม่เรียบร้อยในบริเวณศาลเป็นความผิดฐานละเมิดอำนาจศาลตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา สามสิบเอ็ด วงเล็บหนึ่งและ สามสิบสาม ประกอบประมวลกฎหมายอาญามาตรา แปดสิบสาม และน่าจะมีมูลความผิดฐานให้สินบนแก่เจ้าพนักงานตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งสี่สี่ หรือความผิดอื่นต่อเจ้าพนักงานการกระทำของผู้ถูกกล่าวหาทั้งสามเป็นการกระทำที่อุกอาจท้าทายและเกิดขึ้นที่ศาลฎีกาจึงลงโทษในสถานหนักเพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างอีกต่อไปจำคุกทั้งสามคนคนละหกเดือน ลำดับที่สองคุณสมชัยแจกแจงว่ารัฐมนตรีต้องมีคุณสมบัติครบถ้วนตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งหกศูนย์ หาใช่มีคุณสมบัติเพียงแค่ที่ส่งไปถามกฤษฎีกาตีความแบบเฉพาะเจาะจงบางอนุมาตราในรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งหกศูนย์ แค่วงเล็บหกวงเล็บเจ็ดแต่ยังต้องมีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ไม่ประพฤติผิดจริยธรรมร้ายแรงตามมาตรา หนึ่งหกศูนย์ วงเล็บสี่และห้าด้วยปรากฏชัดตามหนังสือตอบที่เลขาธิการสำนักคณะกรรมการกฤษฎีกาลงวันที่หนึ่งกันยายนปีหกหกที่มีเลขาธิการครม.ถามไปเพียงแค่บางประเด็นหาใช่ตอบครอบคลุมถึงคุณสมบัติรัฐมนตรีทั้งหมดตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งหกศูนย์ กำหนดหรือตามที่นายกกล่าวอ้างแต่ประการใด สามกรณีมีข้อสงสัยว่าความเป็นรัฐมนตรีสิ้นสุดลงหรือไม่แม้เมื่อรัฐมนตรีเข้าสู่ตำแหน่งแล้วอาจมีเหตุทำให้ความเป็นรัฐมนตรีสิ้นสุดลงได้โดยเฉพาะกรณีที่รัฐมนตรีผู้นั้นขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญหรือกระทำการบางอย่างอันมีลักษณะเป็นการขัดกันแห่งประโยชน์กกต.ก็มีหน้าที่และมีผู้ไปร้องกกต.แล้วจึงควรเร่งดำเนินการและควรร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งให้ผู้ถูกร้องหยุดปฏิบัติหน้าที่จนกว่าศาลจะมีคำวินิจฉัยด้วยเพื่อป้องกันความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นตามมาอันนี้ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ออกมาขัด